รักและขอบคุณเห็นคุณค่าของตัวเองอย่างสุดหัวจิตหัวใจให้ได้ แล้วเราจะมีความสุขขึ้นทันที สวัสดีค่ะ แม่นายเจี๊ยบเสาวนี <laughs> เป็นสิ่งที่แม่นายเจี๊ยบพูดอยู่ทุกเมื่อเชื่อวันเนาะ แต่ว่าอันนี้ก็เป็นความจริงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี เรียกว่าวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจิตวิทยาใช่ไหม <laughs> อันนี้ก็เอามาแชร์นะคะ เอามาแชร์เรื่องที่แม่นายเจี๊ยบได้ไปอ่านมาแล้วก็ได้ไปฟังจากกูรูและครูบาอาจารย์มาเนาะ ก็เอามาแชร์ว่าทำไมแม่นายเจี๊ยบต้องตื่นมาในตอนเช้า แล้วก็ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณร่างกายตัวเอง เพราะว่าเพื่อกระตุ้นอะไรรู้ไหม กระตุ้นสารแห่งความสุข เขาเรียกว่าอะไรนะ บางคนก็เรียกว่าสารฟีลกู๊ดใช่ไหมคะ สารฟีลกู๊ดก็คือมีอยู่หลักๆ ทำอย่างไรให้เรารู้สึกดี ให้เรารู้สึกมีความสุข นั่นแหละ ถ้าเกิดเรารักและขอบคุณตัวเองอย่างสุดหัวจิตหัวใจได้แล้วอะ สารนั้นน่ะมันก็หลั่งออกมาเองนะ สำหรับข้อมูลที่แม่นายเจี๊ยบได้อ่านและศึกษาดู หลายๆคนและก็หลายๆกูรูและก็หนังสือหลายๆเล่มนะคะ ทำไมพูดบ่อยพูดมากๆ เพราะว่าต้องการให้ตัวเองเป็นคนที่มีความสุขแบบง่ายๆ ความสุขของเราเกิดขึ้นได้คือการที่เรารักและขอบคุณตัวเอง ร่างกายเรานะ สามารถผลิตสารแห่งความสุขนั้นได้นะคะ กระตุ้นขึ้นมาได้ เพราะว่าถ้าเกิดเรารู้สึกรักและขอบคุณตัวเอง หรือรักและขอบคุณสิ่งเล็กๆน้อยๆได้อะ ไม่ว่าเราทานกาแฟแล้วเรารู้สึก เรารู้สึกขอบคุณกาแฟแก้วนั้น ถ้าเกิดว่าคุณแม่ทำกับข้าวให้เราทาน แล้วเราก็เลยรู้สึกว่า อุ๊ย เราขอบคุณคุณแม่มากที่คุณแม่ทำกับข้าวให้เราทาน คืออะไรที่เป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆในชีวิตเราอะ แล้วเรารู้สึกซาบซึ้งและเราขอบคุณได้ สิ่งนั้นน่ะ มันจะส่งพลังงานด้านบวก การส่งพลังงานด้านบวกเพื่อไปกระตุ้น สารฟีลกู๊ด สารแห่งความสุขได้ อันนี้ มันเป็นวิทยาศาสตร์นะ จริงๆ ร่างกายของเราอ่ะก็คือวิทยาศาสตร์ ร่างกายของเราผลิตฮอร์โมนต่างๆขึ้นมาได้ เอง เพราะฉะนั้นเราเลือกได้ค่ะว่าเราอ่ะจะให้ร่างกายเราผลิตฮอร์โมนที่ เป็นฮอร์โมนที่ดีกับตัวเอง หรือว่าฮอร์โมนที่ลบให้กับร่างกายตัวเอง เราเป็นคนที่มีสิทธิ์เลือกได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนที่เลือกได้นะคะ เลือกใช้พลังงานที่ดีพลังงานบวกให้กับตัวเอง รักและขอบคุณค่ะ แม่นายเจี๊ยบเสาวนี